สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมองุ่นสายพันธุ์ที่ไม่ต้องพรุนกิ่งก็สามารถออกผลได้คือสายพันธุ์ วิลเลสวิลเลสนี่สามารถออกผลได้เองเลยนะคะ เพียงแค่ เด็ดยอดหรือเบรกยอด อันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์วิลเลสดกมาก สามารถออกผลเองได้ โดยที่ไม่ต้องพรุนกิ่ง สามารถออกแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่า ออกแบบไหน เด็ดยอดแบบไหน เบรกแบบไหน แล้วก็จะออกผล ตัวนี้คือองุ่นที่เรา เบรกยอดแล้ว เบรกยอดก็คือการเด็ดยอด เด็ดยอดช่วงตรงนี้ออก แล้วก็จะ ออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่มาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะออกมาเป็น ช่อดอกแบบนี้ได้ แต่อันนี้ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อย่างเช่นตัวนี้ยอดมันมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ยอดมาแบบนี้เสร็จเราก็จะเด็ดตรงนี้ เด็ดยอดตรงนี้นะคะ เด็ดออกไปเลย อันนี้คือการเบรกยอดหรือเด็ดยอด แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเวลาเขาออกยอดออกมาใหม่ ถ้าอายุมันได้แล้วมันก็ จะสามารถออกช่อออกมาเองได้แบบนี้ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ ดกมาก นี่ค่ะ เวลาเราเบรกยอดแล้วยอดเขาก็จะออกมาใหม่พร้อมลูก ถ้าอายุเขาได้แล้วนะ สายพันธุ์วิลเลส เป็นองุ่นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตเยอะแล้วก็ดก ดกมาก อันนี้เป็นการปลูกที่บ้านนะคะ ไม่ใช่สวนองุ่นใดๆ คือปลูกข้างกำแพง ปลูกข้างกำแพงเลยแบบนี้ แต่ก็สามารถออกผลได้ ออกผลได้โดยที่แบบไม่ต้องว่าต้องปลูก อากาศแบบนั้นอากาศแบบนี้คือ ที่ไหนก็สามารถปลูกได้แล้วนะคะองุ่นตอนนี้ สายพันธุ์วิลเลสนี่เป็นสายพันธุ์ที่ ดกมาก ดกแล้วก็แน่น อันนี้ก็อาจจะลูกลายหน่อยเพราะว่าองุ่นหน้าฝนองุ่นหน้าฝนแล้วก็เป็นองุ่นนอกโรงเรือน ก็จะ โดนเพลี้ยไฟเล่นงานเพราะของเรามันปลอดสารพิษ เราไม่ได้ใช้ยาอะไรใด ๆ เลย ก็อาจจะมีเพลี้ยไฟไต่หน่อยแบบนี้ เป็นโรคขององุ่น ก็คือต้องดูแลกันดีๆหน่อยถ้าใครจะปลูกขาย แต่ถ้าเราปลูกกินเองไม่ซีเรียสอะไรผล สวยหรือไม่สวยเราก็ สามารถกินได้เนาะไม่มีสารพิษอะไร อย่างเงี้ย อันนี้ก็ใกล้จะเข้าสีละ ลูกก็เริ่มจะนวลๆเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ สายพันธุ์วิลเลจคือสุดมาก บอกเลย เรายังมีสายพันธุ์อีกอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูอีก นี่เราปลูกข้างบ้านแบบนี้นะคะ เป็นซุ้มเลย ยังมีสายพันธุ์อื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ตอนนี้มาดูสายพันธุ์แรกก่อน สายพันธุ์วิลเลจที่ให้ผลผลิต แล้วดกมากที่สุด ดกมากๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ใครที่อยากปลูกองุ่นปลูกเลย สายพันธุ์วิลเลจไม่ต้องที่ว่าจะต้องปลูกที่เขาหรือจะต้องใช้อากาศหนาวหรือว่าอะไร ปลูกได้หมดค่ะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังตกอยู่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ